กราบสวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพ Facebook Television และ YouTube Television จะเคารพธงชาติกันก่อนนะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะรายงานผลสดๆที่ศูนย์ราชการนนทบุรีเพื่อให้ท่าน ผู้ฟังและท่านผู้ชมทั้งหลาย ได้ฟังจากจริงๆเลยนะครับการนับคะแนนสดๆแล้วก็หลายหน่วยซึ่งตอนนี้ ก็เดี๋ยวสักครู่ ท่านผู้ฟังและท่านผู้ชมทั้งหลายก็จะได้ ไม่ต้องตกใจเพราะว่าโพลต่างๆที่ออกมานั้นก็เป็นโพลที่ คาดคะเนนะครับแต่ว่าของ เรา Facebook Television นี่ของจริงทั้งนั้นเลยนะครับ เบอร์ห้าเบอร์เจ็ดเบอร์หนึ่งเบอร์สิบ มากันลิ้วเลยนะครับอนาคตใหม่ พลังประชารัฐ เพื่อไทย และก็เสรีรวมไทย อันนี้ก็เป็นของสดๆชัดๆจากศูนย์ราชการนนทบุรีนะครับ ผมก็จะนำท่านได้ไปชมป้ายกันซะก่อนเพราะว่า บางครั้งบางคราวที่ไม่ค่อยสดนี่มันก็คือคาดคะเนแต่นี่ของจริงทั้งนั้นนะครับเดี๋ยวให้ท่านผู้ฟังและท่านผู้ชม ดูประกาศ ผลการเลือกคะแนนสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร ของจังหวัดนนทบุรีทุกเขตก่อนตอนนี้ก็มีแต่ความว่างเปล่าอยู่นะครับ ท่านก็อย่าไปเชื่อใครทั้งนั้น Facebook Television เราก็เจาะเพื่อที่จะเพิ่มเติมเสริมแต่งกันไปนะครับ อันนี้ก็เป็นป้ายนะครับท่านผู้ฟังและท่านผู้ชมเขาเรียกว่าประกาศผลการเลือกตั้ง สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรแบบแบ่งเขตเลือกตั้งจังหวัดนนทบุรี มีเขตหนึ่งเขตสองเขตสามเขตสี่เขตห้าและก็เขตหก ผมในฐานะอดีตสมาชิกวุฒิสภาผู้ลงเลือกตั้งได้คะแนนมามากมายแล้วเนี่ยนะครับท่านผู้ฟังวิธีสุ่มหรือวิธีดู ว่าคะแนนจะเป็นอย่างไรไม่ยากเลย เดี๋ยวเราก็จะพาท่านไป ดูเขานับคะแนนที่เลือกตั้งล่วงหน้าในทุกเขต อันนี้ก็พอจะรู้แล้วนะครับท่านผู้ฟัง เบอร์หนึ่ง ก็ เบอร์ห้าเบอร์เอ็ดเบอร์สามเดี๋ยวจะพาไปสู่บรรยากาศเหล่านั้นนะครับท่านผู้ฟังและท่านผู้ชมนะ ตอนนี้ ปรากฏว่าทั้งกรุงเทพโพล แล้วก็ หลายๆสำนักแล้วครับท่านผู้ฟังก็ออกสรุปมาเลยว่า ไม่ได้เชื่อว่าพรรคอนาคตใหม่ไม่มีสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรที่เป็นเขตเลือกตั้งนะครับ แล้วก็พรรคเพื่อไทย ก็เหยียบมาอันดับหนึ่งเลยนะครับ ตามด้วย พรรคพลังประชารัฐ แล้วก็ตามด้วยพรรคประชาธิปัตย์สามพรรค ส่วนความหวังใหม่ๆของคนนี่นะครับที่ว่าจะมีแลนด์สไลด์อะไรไม่มีครับยังมีสภาพเหมือนเดิม ท่านลองฟังเสียงดูนะครับ อันนี้ไม่ใช่โพลนะครับคะแนนเลย ชัดๆ ตรงๆอ่า อันนี้ ป้ายนี้นี่อนาคตใหม่นำอยู่นะครับ เอ๊ะ อ่า ห้านี่คือภรรยาคุณฉลองเรี่ยวแรงนะฮะอดีตสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร มาแล้ว พลังประชารัฐ อันนี้ก็คือหน่วยที่เขาเลือกตั้งล่วงหน้าเกือบสามล้านคนนะครับ นะ ก็จะส่งเสียง อยู่สักพัก นี้ของจริงนะครับ อ่า อ้าวอันนี้ไป เอาไปหน่วยอื่นบ้างกันนะครับ ที่เขากำลังส่งเสียงกันดังๆ อันนี้ก็เขาเรียกว่าสถานที่ นับคะแนนเลือกตั้ง กลางนอกเขตเลือกตั้ง อ่านี่ครับกำลังนับกันอยู่ แล้วท่านผู้ชมจากทั่วโลกก็จะได้ดูไปด้วยนี่ของจริงนะครับไม่ใช่โพลนะฮะ อ่าเจ็ดแล้ว ก็ไม่มีพรรคการเมืองใดมาสังเกตการการนับนะครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นความบกพร่องของพรรคการเมืองทั้งหลาย ไม่เหมือนสมัยผมเป็นเจ้าพนักงานผู้ดำเนินการเลือกตั้ง ถ้าเสียงเบานี่เราก็จะว่าเลยแต่ว่าสมัยนี้หายหมดแล้วคงจะไม่มีเบี้ยเลี้ยงหรือว่าไม่มีงบประมาณ ก็เลยทำให้เจ้าหน้าที่เขาก็นับกันเองนะครับตามอัธยาศัย นี่บรรยากาศทั้งหมดนะครับท่านผู้ฟังและท่านผู้ชมนะฮะอันนี้ก็ถือว่า อ้าวยี่สิบเอ็ด อ่า อ้าวนี่อีกหน่วยหนึ่งครับ อ้าวเจ็ดนำริ้วเลยตรงนี้ นะครับ แล้วคะแนนเขาก็จะไปรวมกันอีกครั้งหนึ่งนะครับที่ ป้ายใหญ่ที่ผมให้ท่านผู้ชมได้ดูเมื่อสักครู่นี้นะครับ อ้าวนี่เจ็ดเจ็ดเจ็ดได้ยินเสียงเจ็ดเจ็ดในอนาคตใหม่นะครับ อ้าวมีไม่ประสงค์จะลงคะแนนด้วย อ้าวเจ็ดอีกแล้ว โอ้ตรงนี้นะครับ ท่านผู้ชมลองดูนะฮะ นี่แหละครับคะแนนจริงแล้วคะแนนนี้ก็คือคะแนนที่เป็น มาตรฐานกลางที่สุดนะครับ ครับท่านผู้ชมและท่านผู้ฟังครับนี่ก็คือสถานที่ที่เขานับคะแนนนะไม่ใช่กรุงเทพโพลไอ้ดูสิตโพลโพลมั่วนะครับไอ้นี่ก็ของจริงทั้งนั้น แล้วของจริงนี่ยังไม่ได้สรุปนี่แค่เริ่มต้น คือคะแนนในส่วนของ สองจุดหก ล้านคนที่เขาไปลงกันนะครับทั่วประเทศอันนี้ผมก็มาอยู่ที่ศูนย์นนทบุรีแล้วท่านฟังฟังดูว่าเสียงของใครเข้าไปในหูท่านแล้วเดี๋ยวผมจะไปทำป้ายให้ท่านทั้งหลายได้ดูนะครับ ว่าตรงโน้นน่ะ เบอร์หนึ่งเนี่ย คือใครเบอร์ห้านี่คือใครและก็เบอร์เจ็ดคือใครซึ่งกำลังนำอยู่นะครับ นี่พี่น้องประชาชนที่สนใจทางการเมืองก็พาลูกหลานมาในอนาคตก็จะเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร <laughs> พ่อแม่ก็สนับสนุนการเมืองเป็นเรื่องของทุกคนนะครับ โอเลี้ยงค่ารถค่าลาขึ้นอยู่กับการเมืองทั้งนั้น เนี่ย แล้วก็เบอร์เจ็ดด้านเลยนะ ตรงนี้นอกราชอาณาจักรเลยนะครับ
บัตรดีเบอร์หนึ่ง
เห็นไหมครับ ท่านผู้ฟังและท่านผู้ชมบางท่านบอกว่า โพลของ World Social Media
บัตรดีเบอร์หนึ่ง
Federation Thailand มั่วหรือเปล่า ว่าใน ประเทศกับนอกประเทศ
บัตรดีเบอร์เก้า
และนอกราชอาณาจักรเราก็รายงานสรุปไปแล้วนะครับว่า อนาคตใหม่เขานำ ผมก็จะได้ให้ท่านผู้ชมได้เห็นซะก่อนนี่นะครับ แล้วก็ นี่คือคะแนนของเบอร์เจ็ด นะครับนั่น กำลังขึ้นริ้วเลยอันนี้ของนอก
บัตรดีเบอร์ห้า
นอกประเทศ มีเบอร์ห้ามาบ้างแล้ว ตอนนี้โพลออกมาแล้วนะฮะ
บัตรดีเบอร์สิบ
อ่าเกือบ มีเสรีรวมไทยนะครับ เกือบ
บัตรดีเบอร์หนึ่ง
อ้าวมาเบอร์หนึ่งเพื่อไทยครับอ่า เนี่ยครับการนับคะแนนนี่ผู้แทนพรรคการเมืองนี่นะครับไม่ได้ส่งคนมาเฝ้า
บัตรดีเบอร์ห้า
อ่าก็ต้องมาเฝ้ามาดูมาอะไรดิหายหมดเลยครับแสดงถึงความไม่เอาใจใส่ในการที่จะ
บัตรดีเบอร์ห้า
สงวนสิทธิ์ของตนนะครับ มีนอกราชอาณาจักรนะครับ นี่นอกเขตอ่านี่ก็เบอร์ห้า นี่เสียงดังเลยนะครับ อ่า นี่สมัยผมเป็นนายอำเภอนี่ต้องเสียงดังๆอย่างนี้ อ่าเห็นไหมครับ นี่แหละเขาเรียกว่าการนับคะแนนเพื่อประชาชน ข้าราชการของประชาชน อ่าเห็นไหม ปลัดเก่าต้องหนวดเฟิร์มอย่างนี้ โจรถึงได้กลัวครับสมัยนี้ปลัดเป็นกระเทยแล้ว จัดจวดก็เป็นกระเทยก็ทำให้โจรมีเยอะ เห็นไหมครับท่านผู้ฟังที่เคารพครับและท่านผู้ชมครับ อันนี้ผมนำมาให้ท่านดูแล้วว่าที่เขาตะโกนตะโกนว่าเบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่ง เบอร์หนึ่ง คือนายนิทัศน์ศรีนนท์ครับพรรคเพื่อไทย และที่ตะโกนตะโกนว่าเบอร์เจ็ดก็คือนางสาวจริยามหายศนันท์ พรรคอนาคตใหม่ แล้วก็ที่ตะโกนตะโกนบอกว่า เบอร์ห้า ก็คือนางเจริญเรี่ยวแรง พรรคพลังประชารัฐ นะครับ อันนั้นก็เป็นพรรคประชาธิปัตย์ทีมเก่าเดิม อ่า เห็นไหมครับท่านที่เคารพครับ นี่แหละครับท่านผู้ชมครับ ยกแรก ให้ท่านทั้งหลายได้ชม ดูนะครับ ของจริงสถานที่จริง มีเสียงนับจริงที่เป็นทางการนะครับไม่ใช่เป็นเรื่องของการ โพลมั่วๆอ่าอันนี้ก็ให้ท่านได้ฟังเสียงกันอีกสักหน่อย ก่อนที่จะ ปิด รายงานข่าวในช่วงนี้ อันนี้เป็น เขตที่ นอกราชอาณาจักรเห็นไหมครับท่านผู้ชม นอกราชอาณาจักรนี่พรรคอนาคตใหม่เข้ามา แล้วได้ข่าวว่าได้ถึงหกสิบเสียงแต่ไม่มีคะแนนเขต อันนี้ก็เป็นการยืนยันของ Facebook Television YouTube Television สวัสดีช่วงแรกก่อนนะครับ